มาเด้อพี่น้องสวัสดีครับผมมากินข้าวกลางวันกัน
ต้มแซ่บลาบขม
ลาบขมต้มแซ่บ
ร้านยายอะไรยายชื่อยาย
ยายชื่ออะไร
ยายไอ้ ยายจอน
ยายจอน
ยายจรบ้านหนองอีเก้ง แม่นบ่
เนี่ยค่ะ
หนองคุณเก้งภูหลวง
เรียกคือ
<laughs> คุณเก้งเรียกอีเก้งไม่ได้
เด้อจ้ามากินกัน
นี่แหละแนวแซ่บเจนันนะ ข้าวเหนียวมาจากบ้าน นี่ต้มแซ่บนะ
อันนี้ก็เรียกผัก
ผักเพียฟางจ้ะ
นี่ลาบขมเนาะเนื้อ เป็นตาซิมเนาะ ซิมเด้
จริงไหม
น้ำจิ้มโอ้ย
เอาสูตรขมป่ะ
ผมบ่
ขมอยู่
มันบ่ขมหลายนี่เดี๋ยวให้น้ำจิ้มขมให้
ถ้ามันขมมากัดยอดสะเดาอะ ไปยายลุนมาก็มาเด้อไปยายลุน
ได้แล้ว กินบ่แซ่บก็ขมเกินก็ได้
นี่ผักกับผักอะไรมันก็ไม่รู้จัก
ผักยอดฟานสิ
ผักเพียฟาน กะหล่ำผักเพียฟานน้ำจิ้มขมค่ะ เอา เพิ่นมาขมกัน
เจียวบ่
แจ่วขม
น้ำจิ้มขม
น้ำจิ้มขม
น้ำจิ้มขมอ่ะ
เจียวขม
เจียวขมเจียวบี
เจียวบี
<laughs>
เจียวบีก็เมียง ถูกต้อง
กินมากินงับงับมากินให้อร่อย <laughs> มีฟันเคี้ยว ฟันก็ไม่มีเคี้ยวนั่นนะ
หิวข้าว
เพื่อนอยู่
เด้อ
อยากดู ทางว่า
จะนันหิวเข้า
แม่น้องไผ่มากินกันนะแหม
บอกเอ้แม่นางไพ่ผู้ใหญ่รุ่นมักจังในต้มขมเนี่ย เอิ้นเขาไหม
เด้อวันนี้รุ่นมากินต้มขม แซ่บแซ่บ
ร้านยายจรภูหลวงบ่ หนองคุณเก้ง ก็เขียนไว้หนองอีเก้ง
ของอีเก้ง
หนองอีเก้ง
โอ้ยแถว ร้านลอตเตอรี่มันมาติดเหรอ
ลอตเตอรี่วันนี้ก็มี เล็กๆน้อยๆอยู่
มี
มีอยู่ยังหลงอยู่
เมื่อวานยังว่าของเมื่อวานเนี่ยอยู่ก่อน เพิ่นมาแวะซื้ออยู่เสร็จกันมาแต่ ทางลมเพราะเขาจะที่มาแวะซื้อ ลาบซื้อต้ม
ช่วงนี้เงียบตัวใหญ่
เอ้ยบ่จัง เงียบสนิท
จมแม่ค้าเขาก็จม
รถกระจก
ออกขายทานก็เงียบ
เมื่อวานนี้นั้นขี่รถไป เขาให้ไปตรวจตาเมื่อว่าที่เป็นเบาหวานขึ้นตาบ่ขึ้นตานะเป็นบ่ได้นะ ก็บ่เป็น
หนูข้างซ้ายมีปัญหาแล้ว
บ่เป็นบ่
เพราะว่าเป็นต้อกระจก
เราพูดอยู่แห่งนี้คนเป็นต้อกระจก
ก็ลืมไปครับกระลำ
นะ
แล้วเขาก็บอกว่า
กระลำกินไปแล้ว
ลำกินไม่ได้แพ้ไทรอยด์
ยังมีของแปลงหน่อยค่ะ
ไทรอยด์เป็นพิษ
แตงมันมีกับ
ตระกูลกะหล่ำ น้ำกระเทียมดอง
แต่หน้าอยู่ห้อง
แล้วขอเวลากินข้าวก่อนนะครับ
มาแซ่บๆตรงกันด้วยจ้า
คุยแซ่บๆได้คำใหญ่ๆเลย <laughs>
ปัดก็บ่มีเกี้ยว